ค่ะ ช่องเดือน Family ค่ะ โอ้ย ตัวอะไรอยู่บนโต๊ะเนาะ เอาอีกแล้วข้าเจ้า ไม่เข็ดเลยเนาะ ขากระเปียกกระเปียกอะ หืม เดี๋ยวก็เจ็บขาอีกหรอกลูก โอ้ยดูสิ สบายเลยนอน ทำตาปิบๆเนี่ย คน โอ้ยแม่นางเอ้ยแม่นางข้าเจ้า โอ้ย เดี๋ยวขาเจ็บทำไงถ้าอยู่คนเดียวใครจะช่วยหนู ลงก็ลงไม่ได้เนี่ยดูสิ ตอนขึ้นขึ้นได้เนี่ย ตอนลงลงไม่ได้ยังไงเนี่ยโอ้นางเอ้ย สบายจังเลย หืมเอาลงมา มาลงมาแล้วลูกมา มาลงมา แม่เก้าอี้ออกให้มา เอาเร็วลงมาเร็ว เอาลงมาลงมา มาลงมา เปิดพัดลมก่อนร้อน โอ้โหลมแม่ลงมาจากข้างบนดูสิตัวอะไรวะนอนยาวอยู่บนโต๊ะเนี่ย อะ อะลงมาลูก มา ลงมาตรงโต๊ะนี่เร็วเร็วเร็ว เออลงมาตรงเก้าอี้นี่เร็ว มา ข้าเจ้าลงมาลูก มา ลงมาค่ะ เออ ลงมา นอนสบายเลย โอ้โห เอาลงมาเร็วมานี่มานี่มานี่มาตรงนี้ มาลงมาลงมา เอาลงเก้าอี้ก่อนกระโดดลงเก้าอี้แล้วก็ลงนะลูก โอ้ แต่เพียรก็ว่าอีกหรอก เจอช็อตเด็ดอีกแล้ว <laughs> เดี๋ยวขากระเดี้ยงทำไง ฮะ โอ้ยอิดอิดอยู่นะมาลงมาเร็ว มาลงมา ลงมาสิ ลงมาข้างล่างเนี่ยเราเก้าอี้เนี่ย แม่อุ้มไม่ไหว น้องตัวใหญ่ แล้วค่ะ ลงมาลงมาลงมา มาลงมาลงมาลงมา มาลงมาเลยเออเออ ลงมาเร็ว มาลงมา ลงมาเร็ว มา มาลงเก้าอี้อ่ะอ้าวเร็ว หลับอยู่บนโต๊ะเนี่ย ว่าหายไปไหน เงียบเลย ขึ้นแล้วลงไม่ได้ <laughs> เอ้ย เอาลงมาเร็ว เอาน้องมานี่นี่ เร็ว ลงดิ อ่ะเก้าอี้เนี่ยแม่วางไว้ให้เนี่ย เร็ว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  ลงมาค่ะ จะนอนบนนั้นใช่ไหม ฮะ แม่ว่าหายไปไหนแล้วเนี่ย ที่แท้นอนอยู่บนโต๊ะเอง อ่ะลงมาเร็ว เจ้า เอาลงมาลงมา เอาเร็วเร็วเร็ว ลงมาเลย อ่ะลงมาลงมา เอาขึ้นไปได้อะทำไมลงไม่ได้ตอนลงอะฮะ เร็วลงมาเร็วอ้าวหาปากกว้างเลย หลับอยู่บนโต๊ะนี่เอง เคยตัวแล้วเนี่ย อ่ะลงมา จ้าลงมาลูก เร็ว ร้อน มาลงมาแม่เปิดตัวแล้วนะ เอออ้าว หาปากกว้างเอาอยู่ข้างนอกแล้ว ออกข้างนอกแล้ว เออนั่นแหละนั่นแหละเออ โอเค ฝากช่องเดือน Family ด้วยนะคะกับน้องข้าวเจ้าค่ะ เออลงมาละ